วันนี้เราก็อยู่กับลุงทันตูบน้อยคอยนางอย่างเก่านะครับลุงทัน
ครับผม
ได้อย่างมานี่
โอ้ได้ปลาบูทองมาผมไก่ดูมันโอ้จะได้ว่าจะได้มันก็จะ เอามันจะตายแล้วก็ถึงจะเป็นเอามากินให้กันเนาะ
เน่า วันนี้ก็อยู่กับลุงทันตูบน้อยคอยนางเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ลุงทันเป็นได้ปลาบูตัวใหญ่มาครับเนาะ นะครับอำเภองาวจังหวัดลำปางเขาเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์นะครับในน้ำมีป่าในนามีข้าวนะครับ ปลาบูปลาลิมเนาะ มีกุยางครับนะประเทศน้ำน้ำดีดินดีครับเนาะผลผลิตทางการเกษตรก็เยอะแยะขนาดนักเนาะ ก็ได้ท่าลุงทันกันครับนี่จะนึ่งปลาบูสูตรโบราณเนาะครับเนาะ
ครับผมก็ได้จากสมมาฝีปลาบูก็เนาะใส่สักบกก่อน
ตัวนี้ลุงทันจะใส่จากไข่ลุงทันเนาะ
ครับผม
จากไข่ไปก่อน
ประเดี๋ยวจะซอยขมิ้นเราเนาะตะกี้จะใครใครละเดี๋ยวขมิ้น มันกลมกลมมันหอมหน่อยนึงพี่ทำนะก่อน ก็จะสมมาผีโคกก็เนาะใส่สักบกก่อน จะมัก นี่นอจะมีมันอันขาจะไข่ก็นอเออขมิ้นจะไข่ จะมักมันก่อนสูตรของมัน อันนี้ผงชูรสใช้สักสองก้อนครึ่งเนาะ
ครับ
ระบบนี้
ครับ
จะใส่รสซัวกาหัวไม่มันนุ่มเนาะจะมาผีโคกก็นอ
ครับ
เดี๋ยวนี้จะ จะใส่เลยจะพร้อมจะนึ่งแล้วนะ มาผีโคกก่อน
สมาธิพกให้กำครับ
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด เนี่ยมันจะหอมจะกลมกลมด้วยนี่
ทุกค่ะ
กลมกลมนี่ก็มีนะ พร้อมจะนึ่งแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวอิงซิง
ครับผม ปัดโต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  เต่าไม้แหมลองเต่าไม้นึ่งปลาบูทอง
โอ้หอมโซ่ลุงทัน
สุดยอดโตนี่บนโด
โอ้โห
กินข้าวจุฟุ
หอมโซ่
เอา โด
โอ้
โตโตโตโอ้เด็ด
โอ้
ดึงปลาบูทองเอาเถอะเนาะชุกแล้วเนาะหมูเอฟซีมากินกันนะครับเนาะทุกๆคน จะสุมาพี่ก็โตกันเนาะกับเอฟซีเนาะ โตโตโต
ได้เวลาแล้วครับผมได้เวลาแล้วครับมามาจิ้มกันเนาะ
สุดยอด ครับผม จิ้มครับเนาะ
ปลาบู
ผมจะจิ้มไข่ก่อนนะครับเนาะ
พันยาปลา เล่นใครเห็นละโอ้ อันนี้ก็เป็นปลานึ่งสูตรโบราณนะครับเนาะเป็นสูตรคนเมืองเขาเนาะ นะครับเป็นกระว่าปลาบูนี่คือพญาป่านะครับบางคนมันก็บอกกินแต่ ผมแค่กินมกกุยางครับเนาะ เนื้อก็จะนุ่มมากครับแล้วก็ มันมีก้างด้วยเนาะ